นาฬิกาเรือนนี้แอนเขารักของเขามากครับ แต่มันก็เก่ามากแล้วล่ะ ถึงอย่างนั้นผมเลยต้องซ่อมมันให้ได้ครับ
เนี่ยนายธงซ่อมได้ทุกอย่าง ไม่ว่าอะไรในบ้านจะเสีย แค่มาถึงมือเขาก็จะกลับมาใช้งานได้ปกติ ธง แอนบอกกี่ครั้งแล้วเนี่ย นาฬิกามันเก่าแล้ว ไม่ต้องซ่อมทุกอย่างก็ได้นะ ทิ้งมันไปบ้างก็ได้ ธง มีของมาส่ง สั่งอะไรมาอีกแล้วเนี่ย เต็มบ้านไปหมด ไอ้เครื่องมือเราเนี่ยเยอะแยะจนไม่มีที่เก็บแล้ว
หัวหน้าครับปั๊มลมเสียทำไงดี
เอออ๋อพอดีผมมีซื้อไว้ตัวหนึ่งเมื่อวานอยู่ในรถผมเอามาให้ใช้แก้ขัดก่อน งานจะได้ไม่สะดุดครับโอเค
ได้ครับ ได้ครับ
ครับผมอันนี้ครับช่าง
ทำไมตัวมันเล็กจังอ่ะหัวหน้า
มันเล็กแต่แรงนะช่างลองดูเนี่ยผมว่ามันทดแทนตัวใหญ่ได้เลยใช้ได้ทั้ง เอ ซี ดี ซี เลยนะเสียบปลั๊กก็ได้หรือแบตเตอรี่ก็ได้ใช้ได้นะช่าง
ใช้ได้ครับเยี่ยมเลยครับ
ฮัลโหลครับแอน
ฮัลโหลธงอยู่ไหนอะรถยางแบนอะไปไหนไม่ได้เลยเนี่ย
ฮะรถยางแบนเหรอ
ทำไงดี มีประชุมด้วยอะ
อ่าโอเคโอเคครับงั้นรอตรงนั้นแหละเดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวรีบไปครับ
ธงมาแล้วเหรอ ยางแบนอะทำไงดีเนี่ย
ลมยางมันแค่อ่อนน่ะไม่ถึงกับรั่วเดี๋ยวจัดการให้
สายแล้วเนี่ย
โอเคโชคดีที่ผมมีเครื่องปั๊มลมไร้สายเครื่องนี้เพราะมี Car Battery Mode ที่สามารถใช้งานร่วมกับแบตเตอรี่รถยนต์ทำให้ใช้งานนอกสถานที่ได้อีกด้วยครับ
ไม่น่าเชื่อนะคะ ว่าเจ้าเครื่องเล็กๆเครื่องนี้จะใช้งานได้จริงๆ มีประโยชน์เหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าแอนจะต้องรีบไปแล้วล่ะค่ะ ธงเป็นไงบ้างอะเสร็จยังอะ
เสร็จแล้วเออรีบไปทำงานขับรถดีๆล่ะ
โอเค thank you จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ไม่ทราบว่าวันนี้ส่งของให้ผมทันไหมครับ
ทันค่ะ กำลังเร่งอยู่นะคะ
มาประมาณช่วงกี่โมงครับ
เอ่อ เดี๋ยวเย็นๆนะคะ ภายในวันนี้เสร็จค่ะ
โอเคครับ ส่งที่เดิมนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เฮ้ย ทำไงดีวะ ธง ทำไงดีอะแอนต้องส่งงานวันนี้ด้วย ธง ยกอะไรมาเนี่ย ไฟดับนะ จะใช้ได้เหรอ
เออน่าคอยดูแล้วกัน เดี๋ยวทำให้ดู ถึงไฟจะดับเราก็สามารถทำงานได้ เพราะมีลิเธียมแบตเตอรี่โหมดที่ใช้งานร่วมกับแบตเตอรี่ พี ยี่สิบ ทำงานได้ทุกที่ทุกเวลาครับ อ่า เรียบร้อยลองดูดิ
ได้ ซวยแล้วเรา ตอนธงซื้อเราดันบ่นไว้เยอะด้วย แต่ถ้าไม่มีเจ้าเครื่องนี้ เราส่งงานไม่ทันแน่ๆเลย ขอบคุณนะธง ฮัลโหลค่ะ แอนส่งงานเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะ
ภูมิใจในความเป็นช่างที่คุณมี มีความสุขที่ได้ดูแลคนที่คุณรัก